กลับมาประเด็นเด็ด7สีในช่วงนี้นะคะไปดูทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าตรวจสอบการลักลอบขุดเจาะน้ำมันดิบในพื้นที่ป่าปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะโดยพบว่ามีการเลี่ยงไม่ชำระค่าภาคหลวงนานกว่า 5 ปีทำให้รัฐได้รับความเสียหายกว่าหมื่นล้านบาทติดตามจากคุณอรรถพลดวงจินดาค่ะ
พิกัด GPS ที่ปรากฏในเครื่องมือวัดของทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแสดงให้เห็นว่าการขุดเจาะน้ำมันของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จึงมีคำสั่งให้หยุดเดินเครื่องจักรกลทุกตัว
ครับพื้นที่ตรงนี้เป็นบ่อขุดเจาะน้ำมัน1ใน6จุดนะฮะที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการลุกล้ำที่ป่าสปก.ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการขุดน้ำมันขึ้นมาอยู่อย่างต่อเนื่องทุกวันครับ
บริเวณนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบการลักลอบขุดน้ำมันดิบมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ปี ปริมาณไม่ต่ำกว่า 1,200 บาร์เรลต่อบ่อมีบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งลำเลียงน้ำมันออกไม่ต่ำกว่าวันละ 3 เที่ยวต่อบ่อขัดแย้งกับเอกสารขออนุญาตกับสปก.เพื่อการขุดน้ำมันใช้สำรวจปิโตรเลียมเท่านั้น
ชัดเจนครับก็สักครู่นี้ก็มีแผนผังสปก.ประกอบด้วยนะครับทางสปก.ก็ยืนยันว่าเป็นที่ดินสปก.ครับก็ความผิดสำเร็จชัดเจนแล้วนะครับก็รอทางเจ้าพนักงานสอบสวนจะพิจารณาต่อไป
ที่ปรึกษาภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแห่งชาติระบุว่าการลักลอบขุดน้ำมันและนำออกจากบริเวณนี้มีให้เห็นทุกวันสร้างความเสียหายต่อภาครัฐไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทโดยการเอื้อประโยชน์จากเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองในพื้นที่ให้กับบริษัททุนต่างชาติ
แล้วสปก.ต้องร่วมรับผิดชอบ มีความผิดตามมาตรา 157 ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรมเนี้ยพลังงานเนี่ยก็มีความผิด เนื่องจากว่าท่านไม่ได้ติดตามเพราะเราทำให้รัฐเสียผลประโยชน์ในเรื่องน้ำมัน การให้สปก.ให้อนุญาตเนี่ยให้แค่สำรวจเท่านั้น และนี่เป็นการยืนยันว่าประเทศเรามีน้ำมัน มีแก๊สธรรมชาติ และปตท.หยุดเลิกโฆษณาชวนเชื่อทันทีว่าน้ำมันจะหมดจากประเทศ
จังหวัดเพชรบูรณ์มีบ่อน้ำมัน 95 บ่อ ในขณะที่ทั้งประเทศมีบ่อแก๊สและบ่อน้ำมันรวม 6,200 บ่อ การเข้าตรวจสอบในครั้งนี้เพื่อหยุดยั้งขบวนการทุจริตคอร์รัปชันแหล่งพลังงานของชาติที่ยังมีอีกหลายแห่ง อรรถพล ดวงจินดา รายงาน